สวัสดีครับผมมื้อนี้มาแกง แกงบักขนุนใส่ปลาดุกครับผมใส่น้ำยานางใส่ผักเน่า ผักเน่าครับผม นี่ครับ ขนุน ขนุนอ่อนเด้อพี่น้อง แกงใส่ปลาดุก ใส่ผักเน่า มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โดยเชฟกระทะหล่นนะครับผมจนหล่นกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ในน้ำปลาร้านะครับแกงคือแกงลาวนะครับแกง ใส่ใบผักอีตูนำครับตู ตูลาว ผักเน่าอยากอยากรู้ว่าเป็นผักเน่าอิหยังก็คอมเมนต์มาครับผมผักเน่าคือผักหยังครับผม เดี๋ยวผมตอบให้ครับผม